สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเล่นสงกรานต์แล้วนะครับ แต่ก็มีบางท่านยังคงเล่นอยู่เนาะ แล้วก็หลายๆท่านก็เดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยู่ในระหว่างเดินทางนะครับ หรือกำลังจะเดินทางคืนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างคลึกครื้นนะ อ่า ค่อนข้างคลึกครื้น เพราะว่า อ่า ปีก่อนๆเนี่ย เทศกาลสงกรานต์เนี่ย ไม่ค่อยคลึกครื้นเลยนะครับ อาจจะมีหลายๆสถานการณ์ หลายๆ หลายๆเหตุการณ์นะครับ ทำให้ประเพณีไทยของเรานั้น อ่า จางไปนะครับ จางไป แต่ปีนี้ดีใจนะครับ เห็นหลายท่าน อ่า ได้กลับมาหาครอบครัว ได้กลับมาบ้านนะครับ มา อ่า สังสรรค์ มาปาร์ตี้กัน มีความสุขกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนสุดๆนะ มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า อยากจะติดระบบโซล่าเซลล์เนี่ย เอาแค่แอร์เครื่องเดียวนะ ไม่อยากติด On Grid เพราะระบบมันใหญ่ อยากลงทุนแค่เอาแอร์เนี่ย เอาใช้กับแอร์เนี่ย ผมมีเงินลงทุนไม่เยอะมาก เต็มที่ไม่เกิน สี่หมื่น โอ้โห ให้โจทย์มาอย่างนี้ อ่า ผมก็คิดอยู่แป๊บหนึ่ง ก็เลยได้ระบบตัวนี้มา แต่จะเอาไปบอกแค่คนคนเดียว มันก็ไม่ถูก ใช่ไหม ไหนๆเราก็คิดแล้ว เราก็บอกหลายๆคนให้เขารู้กันไปเลย ให้เขาได้เอาระบบเนี้ยไปใช้ อ่า ให้เขาได้เอาไปใช้ เพราะว่ามันร้อนเหมือนกันทั้งประเทศนะครับ งั้นแล้ว อ่า ใครนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ หรือคิดว่าคลิปเนี้ยมันมีประโยชน์กับคนอื่นนะ ที่เขาต้องการ อ่า ประหยัดค่าไฟโดยการเปิดแอร์ในตอนกลางวันเนี่ยนะ แล้วก็ประหยัดเงินลงทุนเนี่ย ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่ง่ายมากๆ แต่ต้องมีความเข้าใจนะ ผมบอกก่อนนะ ต้องมีความเข้าใจนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้งานได้ในทันที อ่า ใช้งานได้ในทันทีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกัน อ่า แผงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ จนถึง ห้าร้อย วัตต์ อ่า แต่ขอไม่เกินนี้ เอา เอาแค่เต็มแม็กเนี่ยคือ ห้าร้อย วัตต์ แล้วก็ขอไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย วัตต์ แต่จริงๆแล้ว สี่ร้อย วัตต์เนี่ยผมไม่อยากให้ ให้ต่อเลยนะ ผมไม่อยากให้ต่อเลย เพราะมันได้พลังงานน้อยนะครับ ขอ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย ละกันนะ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย คุณไปหามา สี่ แผงนะ คุณไปหามา สี่ แผงนะครับ แต่ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ละกันนะ สังเกตว่าวิธีการต่อเนี่ย ถ้าคนปกติเขาก็จะต่อแผงเป็นอนุกรมก่อนแล้วค่อยขนานถูกไหม แบบนั้นเวลามีเงาบังหรืออะไรบังเนี่ย หรือสมมติเงาบังแผงเนี่ยแผงหนึ่งอาจจะบังไปครึ่งหนึ่ง มันทำให้ค่าพลังงานเนี่ยตกลงไปเยอะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีการต่อใหม่ โดยการที่คุณนำสองแผงเนี่ยนะบนล่างเนี่ยมาขนานก่อน เนี่ยมาขนานก่อนเป็นสองชุด แล้วคุณค่อยเอาสองชุดเนี่ยมาอนุกรมกัน แล้วคุณก็ดึงมาใช้งานตรงนี้ อ่า ก็ได้แรงดันเท่ากัน กับการอนุกรมก่อน แล้วค่อยขนาน คือพูดง่ายว่าไฟก็ได้เท่ากัน โวลต์แอมป์ได้เท่ากัน แต่จุดที่แตกต่างก็คือนะครับ ทางเดินไฟที่มากกว่า เห็นไหม อ่า ทางเดินไฟที่มากกว่า ซึ่งปกติ เวลาคุณต่ออนุกรมอ่ะ มันจะวิ่งมาแค่ตรงนี้ใช่ไหม บนมานี้ใช่ไหม แค่นี้ สมมุติว่าแผงนี้โดนบังปุ๊บ อ้าว เส้นทางที่ต้องผ่านอย่างเนี้ยมันโดนบัง มันก็จะ drop แต่นี้ไฟมันวิ่งได้หลากหลายทางเห็นไหม ถ้านี้โดนบัง เอามาซิกแซกทางนี้ก็ได้ อ่า นะครับ คือพูดง่ายว่ามันเป็นวงจรที่ดีกว่า ขอเพียงแค่ปรับการต่อจากอนุกรมก่อน มาขนานก่อน อ่า โอเคนะครับ หลังจากเราต่อแผงเข้ามาแล้วเนี่ย ก็มาเข้า charger เอ็ม พี พี ที ได้เลย แต่ต้องใช้ เอ็ม พี พี ที แบบนี้นะครับ เพราะแบบอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำแบบนี้ได้ไหม โดยปกติ charger เอ็ม พี พี ที ทั่วๆไปเนี่ย เขาต้องตรวจเจอแบตเตอรี่ก่อน เขาจึงจะสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่งตัวดำ ตัวดำตัวนี้เนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องต่อแบต แค่คุณต่อแผงเข้ามา มันก็ติดพร้อมทำงานพร้อมจ่ายไฟเลย อ่า มัน มันพร้อมที่จะจ่ายไฟในทันทีนะครับ มันแล้วถ้าเกิดคุณใช้ charger ตัวอื่นเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะทำแบบนี้ได้ไหม ผมก็เลยไม่แนะนำนะ คือเอาชัวร์ๆ คือเอาตัวเนี้ย อันนี้คือชัวร์แน่นอนนะครับ หลังจากผ่านเจ้า charger มาแล้วเนี่ย คุณปรับแรงดันนะให้อยู่ที่ ห้าสิบหก โวลต์ อ่า กระแส สามสิบห้า แอมป์ เพราะว่า charger ตัวนี้มันตั้งแรงดันแบบละเอียดได้นะครับ กระแสแบบละเอียดได้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ต่อตรงเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์เลย อินเวอร์เตอร์ในที่นี้ผมให้ สี่สิบแปด โวลต์ สเปค สามพัน วัตต์ สเปคคุณจะเอามากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็น แต่ขอ สี่สิบแปด อย่าเอา ยี่สิบสี่ สาเหตุนะครับ สาเหตุ อ่ะ เดี๋ยวจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ สาเหตุ คุณลองคิดดูว่าแผงที่คุณนำเข้ามาเนี่ย มันก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ คุณต่อลงมาปุ๊บ สมมติคุณปรับไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่แบตเต็ม คุณปรับแบตเต็มเลยนะ ยี่สิบแปด โวลต์ นะครับ กระแสตั้ง สามสิบห้า แอมป์เหมือนกัน พลังงานที่ปล่อยออกจาก charger ได้แค่ เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ซึ่งพลังงานคุณจากแผงเนี่ยมันมา หนึ่งพันแปดร้อย อันเนี้ยเขาเรียกว่าขาดทุน อ่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าขาดทุน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไปใช้ระบบ สี่สิบแปด คุณปรับแบตแบตเป็น ห้าสิบหก คูณ สามสิบห้า แอมป์ คุณได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เกินแผงไปอีก นั่นหมายความว่าพลังงานแผงทั้งหมดที่จ่ายออกมาเนี่ย มันจะเข้า เอ็ม พี พี ที แล้วก็ผ่านไปที่ อินเวอร์เตอร์แบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นแล้วให้เลือกระบบ สี่สิบแปด โวลต์ โอเคไหม และอีกข้อหนึ่งคือกระแสเขาก็จะวิ่งน้อยลง สายไฟคุณก็ใช้น้อยลง ถ้าคุณไปใช้ ยี่สิบสี่ นะครับ สมมุติว่า สมมุติว่า อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์เหมือนกัน สมมุตินะ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ สมมติคุณใช้ระบบ ยี่สิบสี่ ก็คือเอาไปหาร ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด โวลต์เนาะ กระแสที่วิ่งก็คือ หกสิบแปด แอมป์ คุณคิดดูว่าคุณต้องใช้สายเบอร์อะไรที่จะรองรับกระแส หกสิบแปด แอมป์ได้ ถูกไหม แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณมาใช้ระบบ สี่สิบแปด คุณใช้สายไฟรับได้เต็มที่ สามสิบห้า แอมป์ เฮ้ย สายไฟ หกสิบแปด แอมป์ กับสายไฟ สามสิบห้า แอมป์ ราคามันต่างกันเยอะมากเลยนะ แล้วสายไฟไม่มีใครซื้อเมตรเดียวนะครับ คุณซื้อทีก็เป็น สิบ เมตร ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยบอกว่าใช้ระบบ สี่สิบแปด เถอะครับ มันคุ้มกว่านะ ยิ่งกับอันเนี้ยยิ่งคุ้มคือ หนึ่ง พลังงานจากแผงวิ่งมาก็เข้าเต็มๆนะ ไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่มีการอั้นนะครับ ไม่มีการอั้น คือเข้าเต็มๆเลยนะครับ หลังจากเราจูนตรงนี้นะ จูน อ่า output ของ เอ็ม พี พี ที ออกมาแล้วเนี่ย เราจ่ายไฟปุ๊บ มันก็จะเข้าตรงนี้เลย แต่เราอย่าเพิ่งจ่ายไฟนะ เราปิดระบบตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ไปก่อน ให้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นไฟบ้าน ฝั่งที่เป็น switching นะครับ switching ในรูปเนี่ยมันเป็นแบบปรับโวลต์และปรับแอมป์ได้ คือจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ปรับโวลต์และปรับแอมป์ แต่ผมไม่มีภาพ switching ปกติธรรมดาไง อ่า แต่ให้เข้าใจกันว่ามันคือ switching ธรรมดา ธรรมดาที่ไม่มีการปรับโวลต์และปรับแอมป์ โอเคไหม ไม่มีหน้าจอไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณจ่ายไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้า มันก็ออกมาเป็น สี่สิบแปด เอาแค่อย่างนั้นเลย ดิบๆ อย่างนั้นเลยนะครับ จบๆ เพราะราคามันถูกกว่า อ่า ราคามันถูกกว่าพวกปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับ ถึงปรับได้มันก็ไม่จำเป็นนะ มันก็ไม่จำเป็น เอาละ เราจะเอาไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ผ่าน switching นะครับ ทีนี้วิธีการเซตนะครับ ให้เซตทีละหนึ่งตัว อ่า เซตทีละหนึ่งตัว จริงๆแล้วเนี่ย เบรกเกอร์เนี่ยควรจะอยู่ อ่า อยู่สองจุดก็คือจุด switching ตัวที่หนึ่ง และก็ switching ตัวที่สอง เพราะเราต้องจูนทีละตัวนะ เพราะว่าเห็นสังเกตไหมว่าไฟขาออกของ switching เนี่ยเราต้องนำมาขนานกัน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วก่อนการขนานเราจำเป็นต้องเช็คแรงดันตรงเนี้ยให้ชัวร์ซะก่อน อ่า คุณเปิดเบรกเกอร์ฝั่งนี้ตัวหนึ่งปึ้ง และฝั่งนี้ปิดเอาไว้ ให้ switching ตัวที่หนึ่งทำงาน พอ switching ตัวที่หนึ่งทำงานปล่อยไฟออกมานะ ใส่ไดโอดไว้ด้วยตัวหนึ่ง นะ ไดโอดขอเป็น อ่า หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ จะเป็นไดโอดสองขาก็ได้ หรือจะเป็นไดโอดห้าขาก็ได้ ใส่ heat sink ให้มันด้วยนะ ใส่ heat sink ให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ากระแสวิ่งผ่านมันจะค่อนข้างเยอะนะทีนี้ไดโอด bridge สี่ขาตัวสี่เหลี่ยม ไม่ให้ใช้ เพราะว่าไม่ดี กระแสวิ่ง หก แอมป์เนี่ย โอ้โห ร้อนจีเลย อย่าไปใช้นะครับ มันถูก อันเนี้ยคัดเกรดดีๆนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นจุดที่ไฟต้องวิ่งผ่านนะครับ คัดเกรดดีๆนิดนึงนะ หลังจากผ่านไดโอดมานะครับ ให้เราเอามิเตอร์เนี่ยมาจิ้มนะ มาจิ้มที่อินเวอร์เตอร์นะ ฝั่งบวกลบเนี่ยให้มาจิ้มที่อินเวอร์เตอร์ แล้วเราลองดูว่าไฟที่ออกจาก switching ตัวนี้นะ พอมาปลายสายตรงนี้แล้วเนี่ย อินเวอร์เตอร์ก็ปิดนะ อินเวอร์เตอร์ไม่ต้องเปิดนะ อินเวอร์เตอร์ปิดปิดไว้เลยนะครับ พอมาถึงที่ปลายสายตัวนี้เนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่แต่จริงๆแล้ว switching ปกติเนี่ยเขาสามารถปรับโวลต์ได้อยู่แล้ว แต่อาจจะปรับได้ไม่เยอะบวกลบสามโวลต์ อย่างเช่นสเปค สี่สิบแปด มันอาจจะปรับได้ถึง ห้าสิบเอ็ด เราก็ปรับไป ห้าสิบเอ็ด เลยก็ได้นะครับ ดีเหมือนกันนะ ปรับไป ห้าสิบเอ็ด เลย แล้วเราลองมาดูว่าปลายสายเนี่ยมันตกเหลือที่เท่าไหร่ แล้วเราก็จำไว้นะเราก็จำไว้นะ เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวนี้ แล้วก็ทำการเปิดตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันใช้ไดโอดเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวัดปลายสายเช่นเดียวกัน ให้ปลายสายตรงเนี้ยนะของตัวที่สองเนี่ยเท่ากับตัวที่หนึ่ง ให้มันเท่ากัน อ่า พอมันเท่ากันทั้งสองตัวคุณก็ on ระบบทั้งหมดได้เลย อ่า on ระบบทั้งหมดได้เลยนะครับ คือมันพร้อมทำงานแล้วตอนนี้ ทีนี้หลักการทำงานของมันนะครับ ไฟจากแผงเนี่ยจะวิ่งมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ก่อน อินเวอร์เตอร์ก็จะปล่อยไฟออกผ่าน Sino timer ผ่านเบรกเกอร์วิ่งไปปุ๊บไปชนกับ Air Inverter เน้นย้ำว่าเป็น Air Inverter ขนาดขอไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู กับสเปคแผงแบบนี้ อ่า อินเวอร์เตอร์แบบนี้ charger แบบนี้ switching แบบนี้ ผมขอ Air Inverter ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ เพราะว่า Air หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เวลาเขากินเต็มที่เนี่ย เขาจะกินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ โดยประมาณนะ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ อ่า ทีนี้หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานนะ เวลาแดดมันออกจัดๆเนี่ย อ่ะ เราเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเลย อ่า แบบเฮ้ยเก้าโมงเริ่มร้อน อยากเปิดแอร์แล้ว อ่า ไม่อยากอยู่อากาศร้อนแล้ว เก้าโมงเริ่มร้อน เปิดแอร์ตั้งแต่เก้าโมง แปดโมงก็ได้อ่ะ แปดโมงก็ได้ สมมติว่าตอนแปดโมงเนี่ย แผงคุณผลิตพลังงานได้ สามร้อย วัตต์ สมมตินะ สามร้อย วัตต์ แต่ฉันร้อนอ่ะ อ่า ฉันร้อน ฉันอยากเปิดแอร์ก่อน ก็ได้นะครับ สมมติแอร์กินไป หนึ่งพันสามร้อย แอร์กิน หนึ่งพันสามร้อย แผงคุณในตอนแปดโมงเช้าเนี่ย ผลิตได้ สามร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์นี่ก็จะวิ่งผ่าน charger วิ่งผ่าน เจ้าอินเวอร์เตอร์ วิ่งขึ้นไปหาแอร์นะครับ อีก หนึ่งพัน วัตต์ มันจะมาจากฝั่งนี้ อ่า จะมาจากฝั่งนี้ มาจากฝั่ง เอ ซี แล้ววิ่งผ่าน switching ลงมาแล้วก็จ่ายเข้าไป มันก็คือการผสมไฟ แต่ถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไฟแผงมันจะใช้ก่อน ใช้ไฟ เอ ซี อ่า จุดสังเกตคือ switching เนี่ยเราปรับออก สี่สิบแปด โวลต์ หรือ ห้าสิบ โวลต์ สังเกตว่าแรงดันตัวเนี้ยมันน้อยกว่าฝั่งของ เอ็ม พี พี ที ฝั่ง เอ็ม พี พี ที แรงดันมันออกมา ห้าสิบหก ไอเนี่ยออกมา สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นแล้วแรงดันฝั่งเนี้ยมันมากกว่า มันก็จะต้องทำงานก่อนเสมอ เห็นไหมอ่า เราเล่น เราเล่น เราเล่นกันที่แรงดัน เห็นไหม ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรไปคุมอะไรเลย เราเล่นกันที่แรงดัน แรงดันเปรียบเสมือนน้ำที่วิ่งแรงกว่า น้ำตัวนี้มันแรงกว่า น้ำตัวนี้มันเบากว่า งั้นน้ำตัวนี้มันก็ต้องรอให้น้ำตัวแรงไปก่อน อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แต่พอสัก เก้าโมง พอสัก สิบโมง อ่า บาง บางคนเนี่ยวางแผงดี ได้พลังงานเยอะตั้งแต่ช่วง สิบโมง พอ สิบโมงเนี่ย พลังงานแผงได้ หนึ่งพันห้าร้อย อ่า พลังงานมาเต็มสูบเลย แอร์สูบไปเท่าไหร่ แอร์สูบไป หนึ่งพันสามร้อย แผงมา หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งเนี้ย ฝั่งไฟบ้านเนี่ย ไม่ได้จ่ายแล้วนะ หยุดจ่ายเลย แผงจ่ายผ่าน เอ็ม พี พี ที ผ่านอินเวอร์เตอร์วิ่งไปหาแอร์ปื๊ด คุณใช้แอร์ฟรีแล้ว อ่า คุณเปิดแอร์ฟรีแล้วตอนนั้นเนี่ย ยาวๆไปเลยครับ แต่แอร์มันไม่ได้ทำงานตลอดเวลา อ่า บางตัวเนี่ย มันเย็นเร็ว ไม่ถึง สิบห้า นาที มันก็จะ อ่า การกินไฟมันจะน้อยลง เพราะอุณหภูมิในห้องเขาถึงแล้ว เขาก็จะกินไฟจาก หนึ่งพันสามร้อย ลดลงมาเหลือสัก อ่า พันหนึ่ง ลดลงมาเหลือ แปดร้อย ลดมาเหลือ ห้าร้อย สุดท้ายมันก็จะมีแค่พัดลม ซึ่งประมาณราวๆสัก หนึ่งร้อย วัตต์ ถึง สองร้อย วัตต์ แค่นั้น พออุณหภูมิเขาเริ่มเพิ่มขึ้นอีก เขาก็คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานใหม่ ปื๊ด เขาจะค่อยๆฉีดน้ำยาขึ้น แล้วมันก็จะกินไฟเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น ห้าร้อย เป็น หกร้อย เป็น แปดร้อย เป็น พันหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลง แต่แผงคุณผลิตได้ หนึ่งพันห้าร้อย ยังไงมันก็เกิน เกินที่แอร์เขากินอยู่แล้ว ไฟไปฟรีๆ นะ คุณใช้แอร์ฟรีๆ คุณเปิดไปเลยเย็นฉ่ำๆเลยนะครับ ทีนี้ <clears throat> นะทีนี้ปกติคุณคุณเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศาใช่ไหมเพราะว่ากลัวว่ามันจะกินไฟเยอะถูกไหมถ้าคุณใช้ระบบนี้นะคุณต่อแผงนี้นะ charger นี้นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ switching นี้นะคุณเปิดไปเลยสิบแปดองศาให้มันทำงานไปเลยอ่านะถ้าคุณแดดจัดนะคุณให้มันทำงานไปเลยเปิดไปสิบแปดองศาเอาให้หนาวจนห่มผ้านั่นแหละอ่าเอาจัดไปอย่างนั้นเลยเพราะไงเราก็เราใช้เงินซื้อแผงมาแล้วไงใช่ไหมเราซื้ออุปกรณ์มาแล้วไงเราใช้มันให้มันเต็มที่ไปเลยโอเคไหมเออทีนี้ <coughs> คำถามคือว่าถ้าเมฆบังแดดอ่อนอ่าสมมติแอร์กินอยู่คงที่ หนึ่งพันสามร้อย ปื๊ดไอ้ตัวเนี้ยผลิตแผงได้ห้าร้อยวัตต์เพราะว่าเมฆบังแดดอ่อนเนาะจาก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือแค่ห้าร้อยวัตต์ อีก เจ็ดร้อย วัตต์นะหรือ แปดร้อย วัตต์มันจะมาจาก ไฟบ้านผ่าน switching แล้วก็ ไปจ่ายให้แอร์เหมือนเดิม พอแดดเริ่มกลับมาเข้มพลังงานฝั่งนี้เริ่มเพิ่มขึ้นพลังงานฝั่งนี้ก็ลดลงไปตามลำดับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว มันทำงานเป็นระบบไฮบริดโดยอัตโนมัติซึ่งไม่มีการย้อน เพราะมันจะย้อนได้ยังไงอ่ะคุณดูถูกไหม switching มันก็เป็นโหลดตัวหนึ่งซึ่งกินไฟจากการไฟฟ้า อินเวอร์เตอร์นะครับมันจ่ายไฟให้กับแอร์แค่แหล่งเดียว เราไม่ได้ไปรวมกับไฟในบ้าน เราให้มันจ่ายกับแอร์ตัวเดียวเลยนะครับเสียบเอาแอร์มาเสียบปลั๊กเลยเนี่ยอันเดียวเนี่ยโป๊ะเข้าไป แค่นั้นหรือคุณจะใช้โหลดอื่นๆก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับแอร์คุณจะใช้อย่างอื่นกันแล้วแต่คุณนะครับ แต่พยายามอย่าให้มันเกินแผงมากนักเพราะมันเดี๋ยวมันก็ไปกินไฟฝั่งการไฟฟ้ามากนะครับ ทีนี้หลายคนจะสงสัยว่า ทำไมเราต้องจำกัดกระแสไว้ที่ แปด แอมป์ นะที่ตรงเนี้ยอ่าหลายคนอาจจะงงเอ๊ะกำจัดไอ้ไปจำกัดเขาไว้ทำไมนะครับ เอาจริงๆอ่ะมันก็แค่เผื่อเอาไว้ เผื่อเอาไว้นะครับ สมมุติว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมันไม่สามารถผลิตไฟได้เลยสมมุติว่าอาจจะเจอปัญหาปึ๊กแผงหายจากระบบไปเลย แล้วแอร์กำลังเปิดอยู่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ switching เนี่ยมันสองตัวเนี่ยมันต้องจ่ายไฟให้ได้ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ซึ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมบอกแล้วว่าพยายามอย่าใช้เขาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดให้ก็คือเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวรวมกันเนี่ย สองพัน วัตต์เราใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็ม max ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นั่นเอง ใช้หลักการคิดมาจาก switching เป็นหลัก ถามว่าทำไมต้องใช้ switching พัน วัตต์ถึงสองตัว เพราะว่า จังบางจังหวะที่แผงพลังงานหายไปเนี่ย switching เขาต้องรับภาระหนัก แต่การรับภาระหนักเนี่ยแล้วคุณไม่อยากให้ระบบล่มเนี่ยคุณต้อง ให้ switching จ่ายพลังงานได้มากกว่าโหลด นะคุณต้องเอา switching เนี่ยจ่ายพลังงานให้มากกว่าโหลด อ่าเพราะว่าถ้ามันน้อยกว่าโหลดปัญหาคืออินเวอร์เตอร์ดับแน่นอน สมมติคุณเอา switching พันวัตต์แค่ตัวเดียวสมมตินะพันวัตต์แค่ตัวเดียวกับแผงแล้วอยู่ดีแผงหายไปเลยปุ๊บ อ่าแดดเมฆบังมืดครึ้มปุ๊บแล้วคุณยังเปิดแอร์อยู่ ไฟฝั่งนี้หายไป switching มันต้องส่งไฟมาเลี้ยงแอร์ ซึ่งแอร์กินพันสามแต่ switching คุณจ่ายได้พันหนึ่ง สุดท้ายเป็นไงครับ switching ตัดอินเวอร์เตอร์ตัดระบบล่มทันที ระบบล่มทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การเลือก switching ควรจะเลือกมากกว่าโหลดเสมอนะครับอ่าเลือกมากกว่าโหลดเสมอนะ ส่วนใครที่ มีบ้านมีแอร์ สองหมื่น บี ที ยู นะคุณก็ อินเวอร์เตอร์ตัวเดิมได้ถ้า สองหมื่น บี ที ยู อินเวอร์เตอร์ สามพัน เนี่ยเอาอยู่นะครับ ส่วน switching คุณก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะขนานเป็นสามตัว เอ็ม พี พี ที คุณก็เลือกไปให้มันกลายเป็นสักเท่าไหร่หกสิบแอมป์แล้วคุณก็เพิ่มแผงเข้าไปอีกสองแผง ก็ได้ ใช้หลักการเดียวกันแค่เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปแค่นั้นเองถ้าแอร์คุณตัวใหญ่กว่านี้นะ ส่วน ไอ้เรื่องแก้ปัญหาไฟตก สมมุติอ่ามันมีมันมีหลายเคสนะครับมีหลายเคสมากที่เข้ามาปรึกษาคือ อ่าไฟบ้านชอบตกเวลาคนใช้ไฟเยอะเนี่ยชอบตกจากสองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบเนี่ยมันเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วซึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบมันใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับมันจะพังง่ายนะว่าไฟมันตกใช่ไหมมันมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราเอา switching ดึงมาเนี่ย switching เนี่ยมารับไฟต่ำสุดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ถ้าคุณไฟตกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ switching ก็ยังปล่อยไฟออกเป็นสี่สิบแปดโวลต์เหมือนเดิม แล้วคุณก็เอาไปใส่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็แปลงไฟออกมาให้เป็นสองร้อยสามสิบโวลต์คุณใช้งานได้แบบชิวๆเหมือนเดิม นอกจาก ระบบนี้จะช่วย ให้คุณเปิดแอร์ตอนกลางวันได้แบบชิวๆหนาวเย็นจนห่มผ้านะ และมันก็ยังช่วยคุณประหยัดไฟได้อีก แล้วก็แก้ปัญหาไฟตกให้คุณได้อีกโดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนแบตเตอรี่นึกออกไหม และระบบนี้ใช้ได้จริง นะครับระบบนี้ใช้ได้จริงเพราะผ่านการทดลองมาแล้วว่าใช้ได้จริงๆ นะครับ หลายคนก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะระบบ Off Grid มันต้องมีแบตเตอรี่คือคุณคิดสภาพว่าไอ้ switching เนี่ยมันคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ พอไฟแผงไม่พอเนี่ย ไอเนี่ยก็จ่ายมาแทนก็แค่นั้นเองมันมีแค่นี้เองมันไม่มีอะไรเลยแล้วคุณไม่ต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้านะ เพราะมันไม่เห็นจำเป็นต้องขอเลยเพราะมันไม่มีย้อนอยู่แล้วนะครับและอย่างคุณไม่ได้ขนานไฟเข้าไป งั้นการไฟฟ้าก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ก็จบๆใช่ไหม อ่าคิดสภาพสิถ้าคุณทำชุดนี้แยกแอร์ไปตัวหนึ่งทำชุดนี้แยกอันนี้ในบ้านไปตัวหนึ่งทำชุดนี้แยกนี่ไป ก็พอแล้วแต่แต่แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ การที่เอาไฟ เอ ซี เนี่ยนะตรงนี้เนี่ยมาแปลงโดย switching ให้กลายเป็นไฟ ดี ซี แรงดันต่ำ แล้วก็ไฟ ดี ซี แรงดันต่ำแปลงกลับขึ้นไปเป็นไฟ เอ ซี แรงดันสูงเนี่ยมันมีค่าสูญเสียอยู่นะครับ อ่ามีค่าสูญเสียราวๆจาก สี่สิบแปด โวลต์นะ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์แปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ ผ่านอินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าอินเวอร์เตอร์ดีๆมันจะกิน ผมเรียกว่าดอกเบี้ยนะ มันจะกินดอกเบี้ยหรือค่าสูญเสียเนี่ยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมคำนวณให้นะครับสมมุติคุณเปิดแอร์ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ อ่าไม่ไม่สิ อ่าตีเป็นว่าแผงเนี่ยผลิตได้สามร้อยวัตต์ และคุณกำลังดึงไฟบ้านช่วงนั้นเนี่ย หนึ่งพัน วัตต์ อ่า หนึ่งพัน วัตต์ที่คุณดึงเข้ามานะครับพอแปลงพอแปลงไปใส่แอร์แล้วเนี่ยมันมีค่าสูญเสียคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยวัตต์ นั่นหมายความว่า ไฟเนี่ย จ่ายให้โหลดให้แอร์เนี่ยพันหนึ่งแต่มันจะดึงมาจากไฟบ้านเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ก็คือมีค่าสูญเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แต่อินเวอร์เตอร์บางตัวถ้าคุณใช้ราคาถูกมันมีค่าดอกเบี้ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านั้น ผมเคยเจออินเวอร์เตอร์ที่กินค่าสูญเสียไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมบอกก่อนนะ มีนะครับ งั้นระวังนิดนึงเวลาเลือกอินเวอร์เตอร์อย่าเห็นแก่ของถูกนะ ผมบอกก่อนนะ ไม่งั้นคุณจะ คุณจะหนาวจริงๆโดยที่คุณไม่ได้เปิดแอร์ เออ โอเคไหม <laughs> เออ งั้นแล้วระบบเนี้ยมันควรจะใช้แค่เฉพาะช่วงที่มีแดดเท่านั้น ก็คือช่วงกลางวันนั่นเองนะ กลางคืนคุณปิดไปเลย ไม่ต้องกลางคืนหรอก เอาสักสี่โมงเย็นเนี่ยนะ สี่โมงเย็นเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะรับแสงไม่ค่อยดีแล้วพลังงานเขาจะเริ่มตก สี่โมงเย็นคุณก็เลิกใช้ได้แล้ว มันเย็นแล้วใช่ไหม คุณก็เลิกใช้ได้แล้ว อ่า หรือคุณอาจจะทำระบบเป็นระบบสลับไฟก็ได้ สมมุติไฟฝั่งนี้หายไปปุ๊บให้มันสลับไปใช้ไฟบ้านโดยตรง ใส่เป็น เอ ที เอส หรือจะใส่เป็น magnetic ถ้า advance หน่อยเก่งหน่อยก็ใช้ magnetic นะครับ ถ้าคุณ อ่า แต่ magnetic มันสลับเร็ว สมมติช่วงสี่โมงเย็นเนี่ย คุณอาจจะเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเอา timer มาตั้งเวลาไว้นะ ตั้งเวลา เนี่ย ตั้งเวลาตัดตรงฝั่ง เอ ซี นะ สมมติสี่โมงเย็นคุณตั้งเวลาให้เลยว่าให้ timer ตัดไฟมันก็จะไม่มาที่ switching พอไฟไม่มา switching ปุ๊บ อินเวอร์เตอร์ก็ดับนะ เพราะว่ามันไฟเลี้ยงตรงนี้มันไม่พออยู่แล้ว อันนี้ก็มาเลี้ยงไม่ได้ อินเวอร์เตอร์ดับป๊อกนะ เอ ที เอส ก็จะสลับไฟปึ๊กให้แอร์เนี่ยไปกินไฟบ้านแทน เห็นไหม มันมีวิธีเล่นอีก อ่า มันมีวิธีเล่นอีกมันแล้ววงจรง่ายๆนะครับ วงจรง่ายๆ เล่นได้หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีเทคนิคตัวไหนใส่เข้าไป อ่า ความรู้เนี่ยผมมอบให้ฟรีๆนะ ผมมอบให้ฟรี อยากให้กดไลค์กันเยอะๆ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะได้เด้งๆไปหาคนที่เขาสนใจในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะ เอาละมาดูกันว่ามันคุ้มทุนหรือเปล่า อ่า คุณมาดูกันว่ามันคุ้มทุนหรือเปล่านะครับ อ่า เครื่องคิดเลขมาแล้วนะ แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงผมให้เลยแผงละ ห้าพัน อ่ะ กดไป สองหมื่น ปึ๊บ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  ปึ้ง เอ็ม พี พี ที สี่สิบห้า แอมป์ ผมให้เลย สี่พัน อ่ะ สี่พัน ปึ้ง Switching นะ Switching ผมให้เลยตัวละ สามพัน นะ หกพัน เลย ปึ้ง โอ้ Switching ตัวละ สามพัน นี่คืออย่างดีนะนะ Inverter ผมให้ตัวละ หกพัน เอาไปตัวหนึ่ง ปึ้ง สามหมื่นหกพัน อ่า ให้เบเกอร์อีกตัวละร้อย อ่า เป็น สามร้อย อ่า สามร้อย อ่า ชิโน timer นะ คือตัวนี้นะ ชิโน timer อ่า ผมให้เลย สี่ร้อย นะ มีอะไรอีก สายไฟ สายไฟเอาเท่าไหร่ดี ให้พันหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห สายไฟพันหนึ่ง โห อย่างแพงเลยนะ อ่า ไดโอด ไดโอด ไดโอดบวก zinc อ่า ไดโอดตัวละสองร้อย อ่า รวมกันเป็นสี่ร้อยนะครับ ปึ๊ก zinc ก็ตัวละสองร้อยเหมือนกัน zinc เนี่ยแพงพอๆกับไดโอดนะครับ ก็บวกไปอีกสี่ร้อย ปึ้ง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อ่า <coughs> สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุณเปิดแอร์ไปเลยนะ ชิวๆเลยนะ อ่า เห็นไหม แล้วที่สำคัญคือ คือมันลงทุนน้อยอ่ะ <laughs> คือใช่ไหม ลงทุนน้อยไหม คุณคิดว่า อ่า แล้วคุณเปิดแอร์ได้ถึง สิบหก องศา สิบแปด องศา คุณเปิดไปที่ แดดมันจัด เก้าโมงเช้า คุณเปิดไปเลย ยันบ่ายสาม สี่โมงเย็น คุณเปิดไปเลย สิบแปด องศา เอา เอาให้หนาวไปเลย นะ คุณคิดว่าคุณเปิดแอร์ สิบแปด องศาเนี่ย เป็นเวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มันจะกินไฟวันละกี่บาท จริงไหม แล้วอันเนี้ย มันไม่ได้ใช้แค่แอร์ เพราะคุณรู้แล้วเนี่ยว่าพลังงานที่มาจากแผงเนี่ย มันได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย อันนี้คือคิดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วมันก็มีจังหวะที่แอร์มันไม่ได้ทำงาน ถ้าห้องคุณเก็บอุณหภูมิดี เท่ากับว่าแอร์ทำงานแค่ สิบห้า นาที แล้วมันก็หยุดไปเลย เออ คุณก็เอาไฟเนี่ยไปใช้อย่างอื่น เข้าใจปะ คุณเอาไฟเนี่ยไปใช้อย่างอื่น ได้เลย สบายๆด้วย งั้นนะคุณไม่ได้แค่ประหยัดแค่แอร์นะ อ่า คุณไม่ได้ประหยัดแค่แอร์นะครับ คุณจะเอาคอมพิวเตอร์มาเสียบ คุณจะเอาทีวีมาเสียบ คุณจะเอาพัดลมมาเสียบได้ พวกนั้นโหลดเบาๆ ชิวๆมาก คุณเอามาเสียบเลยนะครับ สบายมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณจะเอาพวกทีวีพัดลมมาเสียบเพิ่มนะ ไอ้กระแสตัวเนี้ย คุณตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์ก็ได้ เผื่อเอาไว้ อ่า หรืออาจจะไม่ต้องตั้งเลยก็ได้ ถ้าคุณคิดว่ามัน ถ้าคุณคิดว่าคุณแม่นเนี่ย คุณไม่ต้องตั้งเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องตั้งเลย แต่นี่ที่ ที่ ที่เขียนเอาไว้ให้ เพราะว่า อ่า เผื่อบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้ลึกมาก ก็ให้เขาตั้งป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ ป้องกัน switching ทำงานหนักนะ แต่จริงๆมันก็โอกาสยากอะนะ ต่อให้มีเมฆมาบังอะอย่างน้อยแผงต้องผลิตได้ประมาณสัก อ่ะ ผมให้เลย สามร้อยถึงห้าร้อย วัตต์ อ่า สามร้อยถึงห้าร้อย วัตต์เนี่ย ต้อง ต้องได้แหละ งั้นแล้วส่วนต่าง สามร้อยถึงห้าร้อย วัตต์เนี่ย มันก็กินจาก switching มันก็กินจาก switching ทีนี้ switching เนี่ยเราจ่ายได้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เนี่ย พอมันลบไป ห้าร้อย วัตต์เนี่ย ยังไง switching ก็ทำงานได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว สบายสบายนะ สบายสบายนะครับ อ่า ทีนี้พอมองเห็นภาพกันบ้างอย่างว่า ลงทุนไม่ถึง สี่หมื่น แต่คุณใช้ คุณใช้แอร์ได้ คุณใช้พัดลม คุณใช้อะไรได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปติดระบบ On Grid คุณไม่ต้องไปขออนุญาตนะ On Grid สาม กิโลวัตต์นะ เฉพาะอินเวอร์เตอร์ On Grid สาม กิโลวัตต์เนี่ย ประมาณ สองหมื่น อ่ายังไม่รวมชุดควบคุมนะผมบอกก่อนนะยังไม่รวมแผงอีกต่างหาก แล้วคุณต้องขออนุญาตด้วย ถูกไหม อ่าแต่เนี้ยคุณไม่ต้องขออนุญาต คุณใช้ไปเลยสบายสบายสบายใจด้วยอ่าสบายใจแถมเย็นเจี๊ยบ นะครับ โอเค ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะก็ แอดไลน์ไปนะครับแอดไลน์ไปสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะส่วนไดอะแกรมถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้อยู่ใต้คลิป อ่าใต้คลิปนี่แหละลองเลื่อนดูล่างๆนะมันจะมีไดอะแกรมอยู่ไปโหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้กับช่องเซียนโซล่าเซลล์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ กันเรื่อยๆอ่าเอามาให้กันเรื่อยๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ